คุณครูขาเด็กๆพักชมการแสดงด้านนี้เลยนะคะ นะคะเราจะขึ้น standby ข้างๆเลยนะคะข้างในซุ้มกำลังจะมีพี่ๆอ่าอ่าเด็กทุกคนพร้อมมากนะคะเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดง ชุดแรก standby ก่อนไหม ใช่ไหมเด็กๆเต้นสองรอบโอเคไหม ด้านหน้าว่างขึ้นมาอีกเดี๋ยวเช็คอินถ่ายรูปสวยๆนะคะเช็คอินได้ค่ะงานแต่ชอบงานที่ที่งานวันเด็กงานวันที่สวทมุกดาหารกันแล้วค่ะ เดี๋ยว
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณบุญราช ดิฉันนางสาวชสุดาโคตรพัฒน์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร หรือว่าสวทมุกดาหารนะคะ ก็ได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นประจำยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของสวทมุกดาหารเลยค่ะนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เด็กและเยาวชนได้รับความสนุกสนานร่าเริงตามวัยของเขานะคะ แล้วก็ได้มีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อตัวเองต่อสังคมนะคะ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ค่ะ ห่างไกลจากยาเสพติด แล้วก็ให้ทุกภาคส่วนในสังคมนะคะ ได้ร่วมกันพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้พวกเขาได้เติบโตเป็นกำลังสำคัญ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมไทยค่ะ การจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ สวทมุกดาหารนะคะ ก็ได้จัดให้มีการแสดงบนเวที การแสดงความสามารถของเด็กๆ การประกวดหนูน้อยอ่านข่าว การตอบปัญหาชิงรางวัลและเล่นเกมนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ประชาชนในจังหวัดมุกดาหารค่ะ สนับสนุนทรัพย์สิ่งของอาหารกลางวันให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็มาร่วมจัดกิจกรรม อาทิสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหาร คริสตจักรพระกิตติคุณมุกดาหาร สยามนิสสันมุกดาหารนะคะ ร้านแก้วฟ้าอำเภอนิคมคำสร้อย ร้านแก้วฟ้าออโต้ศาลจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็หน่วยงานกว่าอีก เจ็ดสิบ หน่วยงานทีเดียวค่ะ ที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้น กิจกรรมวันนี้มีการถ่ายทอดสดนะคะ ทั้งทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดมุกดาหาร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ทาง Facebook Live ด้วยค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้กรุณาอ่านสารของท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร และกล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหารต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ เป็นพลังในการสร้างสรรค์ และกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง การสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนทุกคน ได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ และมีสุขภาวะที่ดีทางร่างกาย จิตใจ และสติปัญญา รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับการศึกษา เพิ่มพูนทักษะการดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพื่อให้ความมั่นใจได้ว่าเด็กและเยาวชนทุกคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดิฉันได้มอบไว้ มุ่งหมายให้เด็กและเยาวชนทุกคน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเอง และเรียนรู้ทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต สามารถเลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำ และเลือกที่จะวาดอนาคตของตนในแบบที่ต้องการ เพื่อสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจให้แก่ตนเอง ครอบครัวและสังคม ดิฉันขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
นะคะข้างๆเลยนะคะ
แสวงหาความรู้ตลอดเวลา กล้าฝัน กล้าคิด
อ่าเดี๋ยวตำรวจพร้อมมากนะคะเดี๋ยว
กล้าทำ มีความเชื่อมั่นในตนเอง พร้อมทั้งนำโอกาสและประสบการณ์ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
สบายก่อนไหม
และพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งต่อความรัก ความปรารถนาดี ไปยังเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศทุกคน และขออวยพรให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมนั้นขอให้ทุกคน มีความสดใสร่าเริง เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เต็มไปด้วยพลังสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาประเทศ ให้รุ่งเรืองสืบไป ลงชื่อ นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี วันนี้กับผมนายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร มีความยินดีและก็ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส มาร่วมในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดมุกดาหารในวันนี้ เห็นน้องๆ เห็นเด็กๆ เห็นทางคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองทุกคน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้ว ผมเองมีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่พวกเราทุกคนให้ความสำคัญกับเด็ก และเยาวชน และคิดว่าทุกคนคงจะมีจุดหมายร่วมกันที่มีความคาดหวังอย่างยิ่งว่าต้องการจิตที่จะให้เด็กๆ ตัวเล็กๆในวันนี้ที่เราได้พามาเที่ยวหรือมา ชมงานในวันนี้ ได้เติบโตไป ในวันข้างหน้า อย่างมีคุณภาพโดยเฉพาะเรื่องของการให้ความรู้ให้ทักษะให้การศึกษาของเขา กระบวนการต่างๆในชั้นเรียนผมคิดว่าในวันนี้การพัฒนาพื้นฐานทางการศึกษาให้เด็กๆและเยาวชนนั้นเป็นกระบวนการที่พยายามที่จะให้โอกาสทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งก็เป็นการคาดหวังของผู้ปกครองทุกคนที่ต้องการให้บุตรหลานของคนทุกคนนั้นได้มีการเติบโต แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าการศึกษานอกห้องเรียนหรือการสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนนั้นเติบโตอย่างมีคุณภาพนั้น บรรดาสังคมพวกเรากันเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลในสังคมในภาคส่วนต่างๆนั้น ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยประคับประคองให้เด็กของเรานั้นเติบโตอย่างมีคุณภาพ วันนี้เห็นส่วนราชการต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับได้ร่วมใจกันและเห็นความสำคัญตรงนี้ผมเองนั้นมีความภาคภูมิและก็ยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆแต่วันเด็กนั้นไม่ใช่เฉพาะวันเสาร์ที่สอง ของเดือนมกราคมของทุกปีเท่านั้น แต่วันของเด็กนั้นผมคิดว่าเป็นทุกวันที่เราในฐานะเป็นผู้ใหญ่ที่จะต้อง มอบความอบรักความอบอุ่น ความ คิดสร้างสรรค์หรือการเปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้มีกระบวนการในการเติบโตอย่างมีคุณภาพที่เป็นของเขาเองนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ทุกคนที่จะต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เราเห็นถึงศักยภาพเห็นถึงความตั้งใจจริงของพวกเราทุกคนในการที่จะทำให้เด็กทุกคนนั้นเติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับ ในนามของจังหวัดมุกดาหารนะครับผมเองต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนที่ได้ ร่วมกันคนละนิดละหน่อยนะครับเพื่อให้การจัดกิจกรรมวันเด็กนั้นซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาเด็กของเราให้มีคุณภาพนั้น มีความสมบูรณ์ในวันนี้นะครับก็ต้องถือโอกาสนี้ แสดงความขอบคุณกับทุกภาคส่วนไว้ณโอกาสนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆรวมทั้งผู้ที่มีหน้าที่บทบาทสำคัญโดยเฉพาะคุณครูหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนนะครับที่จะช่วยช่วยกันเป็นกำลังหลักให้การพัฒนาเด็กนั้นมีคุณภาพนะครับ ขออำนวยอวยพรให้เด็กและเยาวชนทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศตลอดไป และบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร ณ บัดนี้ครับ
โอกาสนี้นะคะ เดี๋ยว ขอเชิญท่านผู้ว่าค่ะ พี่ๆคะเวทีนิดนึงค่ะ ขออนุญาตเคลื่อนย้ายนิดหน่อยน้องๆยังอยู่นะคะ
เชิญคุณครูนะคะเชิญคุณครูขึ้นมาค่ะ
คุณครูคะด้านบนค่ะ ผู้ฝึกซ้อมนะคะ ขอบคุณอนุบาลบ้านเด็กด้วยนะคะ คุณครู คุณครูค่ะเดินขึ้นมาเลยค่ะถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปสวยๆค่ะ นี่ค่ะ ผู้ฝึกซ้อมของเรานะคะ แล้วก็พาน้องๆมาด้วย น้องๆบอกว่าตีห้าครึ่ง โอ้โหรอวันนี้วันเดียวเลยน้องบีบีค่ะใช่
รอวันนี้วันเดียวนะคะแล้วชุดคือจัดเต็มมาก
เก็บได้ครบทุกอิริยาบถแล้วนะคะ อายเย
ใส่ค่ะเย้เย
่โอเค้ ค่ะ เราจะเริ่มต้นห้าคันแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าเราจะห้าคันแรกก่อนนะคะ
ห้าคันแรกก่อนนะคะ
ขออนุญาตมอบไมค์ค่ะ
อ่า
ผู้โชคดีท่านแรกนะครับหมายเลข สี่ ศูนย์ ห้า สี่ศูนย์ห้าอยู่ไหมครับสี่ศูนย์ห้า
ถ้าอยู่รีบมาเลยนะคะ สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้านับหนึ่ง สี่ศูนย์ห้านับสอง สี่ศูนย์ห้า
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวมาเล
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ย ผู้โชคดีรายต่อไปนะครับหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ห้าสามอยู่ไหมครับศูนย์ห้าสาม ศูนย์ห้าสามนับครั้งที่หนึ่ง สี่ศูนย์ห้านับครั้งที่สอง ไปศูนย์ห้าสาม ผู้โชคดีหมายเลขสามนะครับคนที่สาม เลขที่ออกได้แก่ ศูนย์ หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะอ่า
อ้าวขึ้นมาเลยครับศูนย์หนึ่งเก้าอยู่
ขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
ผู้โชคดีท่านที่สี่นะครับ เลขใกล้เคียงกัน ผู้โชคดีท่านที่สี่ได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้านับครั้งที่หนึ่ง มาไหม
มีไหมคะยกมือค่ะมีไหมคะ
ศูนย์หนึ่งห้านับครั้งที่สอง ท่านสุดท้ายนะครับในรอบนี้ผู้โชคดีลำดับที่ห้าในรอบนี้นะครับ ได้แก่หมายเลข ศูนย์ หกหก ศูนย์หกหกนับครั้งที่หนึ่งนับครั้งที่สองศูนย์หกหกนับครั้งที่สาม มาครบนะครับ เป็นรางวัลของใครครับ
อ๋อนี่เลยค่ะของชมรมแม่บ้านมหาดไทยค่ะ ของผู้ว่า มอบเลยเลยค่ะ
ศูนย์หกหกนะคะรีบมาเวทีตอนนี้เลยนะคะ
ตามลูกอยู่อาจจะกินไอศกรีมอยู่กันขยับขยับถ่ายรูปตรงกลางได้ไหมคะ ค่ะต่อไปนะคะเมื่อสักครู่พี่แอกแล้วต่อไปเป็นพี่หอยค่ะ <laughs> มอบโชคอีกห้าคันนะคะสลับกันมอบนะคะต่อไปจะเป็นของ
จับไว้
โอเค เป็นสิ่งที่เด็กอยากได้
ใช่
ใช่
มีใบสีชมพูนะคะ
ค่ะ ตอนเช้าลุ้นที่งานวันเด็กนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราไปลุ้นที่ร้านนาวาพระโชคอาค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต
เอาเด็กๆฟังให้ดีนะ เด็กๆฟังให้ดีนะคะ ฟังเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ zero zero two ศูนย์ศูนย์สองคนที่มาเป็นคนที่สองของงานค่ะ zero zero two
ศูนย์ศูนย์สองมาแล้วค่ะ
โอ้โห มาแล้ว ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
โอ้โห
เด็กๆฟังเป็นภาษาอังกฤษนะ one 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 นะ nine three one nine three หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสามค่ะ มีไหมคะ
หนึ่งเก้าสามมีไหมคะ
หนึ่งเก้าสาม
มาแล้วค่ะ
ตัวถัดมาสองสองสี่นะไปแล้วนะ two two four two two four สองสองสี่
สองสองสี่มีไหมคะ
สองสองสี่
อ่า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เอ้า หน้าคุ้นคุ้น
มาค่ะมาสองสองสี่ค่ะซับกันไหนซับกันไหน อ่า
บอกบอกเลขท้ายก่อนเด้อเลขท้าย เลขท้ายนะสี่เลขท้ายนะสี่อ่าตรงกลางนะแปดตรงกลางนะแปดใครมีบ้างแปดสี่แปดสี่ใครมีบ้างคะ three eight four three eight four สามแปดสี่สามแปดสี่มีไหมคะสามแปดสี่
สามแปดสี่ค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้โอกาสเขาก่อน
โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ มีอะไรจะพูดกับน้องๆไหมคะผู้ที่ได้ได้โชคดีกับ
ได้ครบแล้วนะคะตอนนี้
รางวัลนี้ค่ะ
รางวัลนี้เป็นของท่านวรยานบุญราชท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะท่านเขียนว่าผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารมอบของขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เด็กๆมีความภาคภูมิใจนะคะได้รับของรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารสุดยอดเลยค่ะ
ปรบมือค่ะ ดีใจด้วยนะคะถ่ายรูปค่ะ
สวทมุกดาหารต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนในการจัดวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ ทุกท่านเลย เจ็ดสิบ กว่าหน่วยงานนะคะ รวม เวทีด้านนี้ลูกขาเวทีด้านนี้ขยับมานิดนึงค่ะ เวทีเอียงอยู่มันจะคว่ำนะลูกอ่ะขยับมาค่ะขยับมา ให้สัญญาณพร้อมนะคะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประนตเจนยามนรักษากลชื่อเล่นชื่อน้องพิก อายุหกขวบอยู่ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนอนุบาลสุอาภิษผู้อำนวยการโรงเรียน นายสังคมวรโยธา
โอ้โห เม็ดเล่ยาวๆค่ะ เนี่ยคุณครูขาคุณครูขา น้องๆคืนให้ไม่รับค่ะ อนุบาลปัญญานันท์นะคะ โอ้โห
พร้อมไหมคะ
อยากจะบอกว่าพร้อมพร้อมพร้อมมาก
โอ้โห พร้อมมาก
ซุ่มซ้อมมาเป็นร่วมเดือน
ค่ะ
ร่วมเดือน
สารเคมีไม่ดีหรอกครับ เสียจะได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
อย่าเพิ่งลงไว้ดีลูกรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อนโอเค